สวัสดีครับ วันนี้ขอแนะนำนะครับ เทียนหอมนะครับกลิ่นลาเวนเดอร์นะครับ ช่วยผ่อนคลายนะครับ เป็นสินค้าใหม่จากบาลอนนะครับ วิธีใช้ง่ายๆนะครับ เปิดฝามานะครับ อาจจะเป็นเทียนแบบนี้นะครับ กลิ่นจะหอมนะครับ ท่านก็แค่จุด เท่านั้นเอง อืม นะครับ ติดง่ายครับ ตัวนี้จะช่วยเรื่องการผ่อนคลายนะครับ จุดไว้ที่ห้องนอนนะครับ ในร้านสปานะครับ หรือร้านนวดทั่วไปนะครับสำหรับผู้ที่มีความเครียดนะครับ ตัวนี้นะครับจะมีกลิ่นของลาเวนเดอร์อ่อนๆนะครับ และไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพเด็ก นะครับ แล้วก็ผู้ใหญ่ผู้สูงอายุนะครับ อีกทั้งยังช่วยการผ่อนคลายช่วยการนอนหลับ นะครับ เหมาะกับท่านที่เป็นโรคเครียดโรคซึมเศร้า มีภาวะท้อแท้นะครับ อาจจะเครียดเรื่องงานนะครับ ตัวนี้จะเหมาะเลยนะครับ วันนี้บาลอนเราเสนอขายนะครับ จากราคาปกตินะครับ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ เหลือเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ วันนี้นะครับโปรโมชั่นนะครับ ซื้อ สอง ชิ้นนะครับ จัดส่งฟรีเลยนะครับผม ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ